นะเมื่อกี้พูดถึงมูรินโญ่ไปดูมูรินโญ่กันหน่อย
ครับ
ล่าสุดก็น่าจะไม่ตกงานนะ
โอ้นี่ถือว่าพลิกล็อก
เพราะว่าเขาหูบอร์ดบริหารโรม่าก็เครียดมานานนั่งคุยกันเอายังไงดีจะเอายังไงดีแต่สุดท้ายก็น่าจะต่อสัญญานะคะ
อืม เออ
โดยการต่อสัญญานี้มีข้อแม้อยู่
ครับ
หลายข้อเลยทีเดียว
อืม
มูรินโญ่เองยืนยันตลอดนะว่าเขามีความสุขกับที่นี่เขารักแฟนบอลที่นี่แล้วก็อยากอยู่ กับทีมต่อไปแฟนบอลก็รักเขาแต่ที่ไม่รักกันเนี่ยคือบอร์ดบริหารกับมูรินโญ่ที่ก็มีเขาเรียกอะไร
อืม
มันไม่ได้ถึงขั้นตีกันนะแต่ก็ไม่มีความไม่ลงรอยกันอะไรบางอย่างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ก็ติด Financial Fair Play ไม่ซื้อตัวให้เขาเลย
ใช่ล่าสุดเนี่ยครอบครัวฟริดกินในฐานะของเจ้าของสโมสรหลังจากพิจารณากันมาอย่างยาวนานก็ตัดสินใจว่าจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับมูรินโญ่นี่แหละนะแต่สัญญานี้มีเงื่อนไขบางอย่างที่มูรินโญ่ก็ต้องพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจว่าจะยอมรับหรือเปล่าเช่นมีปีสัญญาแค่ปีเดียว
อือฮึ
สัญญาใหม่นี้จะให้แค่ปีเดียวแต่มีเงื่อนไขบวกก็คือบวกสัญญาปีที่ 2ถ้าสามารถพาทีมคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้
อืม 1+1 อ๋อวันนี้มันก็ต้องมาแซฟนะ
นะคะแล้วก็ ใช่แล้วแต่ก็มีเรื่องของข้อจำกัด Financial Fair Play ด้วย
<laughs> ซื้อนักเตะไม่ได้
ก็
ผมว่าข้อนี้แหละที่บอร์ดเขาต่อ เพราะว่าจะเอาใครมาแล้วซื้อนักบอลไม่ได้ใครก็จะมาคุมคุณนะตอนเนี้ย
ก็จริงเพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างนี้ต่อไปดีกว่าแล้วก็ให้เงื่อนไขไปว่าเฮ้ยต้องทำทีมให้ดีนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะมาแลกเปลี่ยนโดยการมาซื้อนักเตะมากมายเพราะว่าก็มี
เออ
Financial Fair Play ครอบอยู่ ก็ยากสำหรับเขาเหมือนกันนะแต่
แต่ปีนี้จริงๆผมแอบดูโรม่าหลายเกมนะผมแอบสงสารมูรินโญ่นะเพราะว่าเขาเหมือนเขาใช้วิชามารจน เขาจะกลายเป็นซาตานแล้วอะ
<laughs>
ถ้าไปคว้าหน้าควิช่ามาด่าไปทะเลาะกับโอซิมเฮนให้เกมมันไม่แพ้ได้ล่าสุด
ไปด่าผู้ตัดสินอย่างเงี้ยแต่ละอย่าง
ด่าโอ้โหแต่ด่ากรรมการนัดล่าสุดโดนแฟนด่าเยอะเพราะว่าเขาโดนใบเหลืองรอบแรกไปประท้วงเรื่องถ่วงเวลาแล้วไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองอ่ะมีโอกาสโดนไล่ออกและนัดต่อไปคุณเจอมิลาน คุณคุมทีมเจอปีศาจแดงดำไม่ได้ก็ไปด่าสุดท้ายเก็บอารมณ์ไม่อยู่ <laughs> ด่ากรรมการก็โดนไล่ออกจนได้นะฮะ ไปเคลี้ยงของใส่เขานะครับคือ ผมว่าเขาเครียดมากกับการที่แบบว่ามันต้องเข็นครกขึ้นภูเขาอะ
ใช่
โรม่าซื้อนักเตะไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นใจนะงานผู้จัดการทีมเป็นงานที่เครียดแบบเครียดจริงๆนะ
เออ จริงๆถ้ามีคนสัมภาษณ์แกนะน่าไปถามนะว่าไอปีที่แก พูดว่าพาแมนยูเป็นรองแชมป์เป็นผลงานที่ดีที่สุดแล้วเขาเครียดมากอะกับโรม่าเนี่ยอันไหนแย่กว่ากัน
ใครจะเครียดกว่ากันอันไหนเครียดกว่ากัน
<laughs> เออ หนักหน่วงจริงๆก็ให้กำลังใจครับ
แต่หน้าตาก็ดูก็คือแกรักแฟนบอลโรม่าไง
ใช่ใช่อินกับเมือง
อินใช่อินกับเมือง
อืมครับ
นะคะวันเมื่อกี้พูดถึงโอซิมเพน มาอีกแล้วล่าสุดมีประเด็นค่ะโอซิมเพนค่ะโพสต์ด่าทางด้านของมามูก้าจูกิเล่
อืม
จูเกลี่ขออภัยจุน
เขาคือใครฮะ
นี่โพสอย่างนี้เลยขึ้นลง story
โอ้โหภาษาอังกฤษด้วย
คือจูเกลี่เนี่ยเป็นเอเจนต์ส่วนตัวของควิชา
ครับ
ปีกเพื่อนร่วมทีมว่าเอเจนต์เนี่ยไปกูข่าวเรื่องย้ายทีมของเขาโดยมามูก้าคนนี้ไปสัมภาษณ์กับสื่อว่าโอซิมเฮนเนี่ยคงไม่อยู่นาโปลีไปตลอดอาชีพหรอกแล้วเขาก็จะไปซาอุลีกโปปีหน้าแล้วพูดอย่างนี้
โอ้โห
บทสัมภาษณ์ดังกล่าวค่ะโอซิมเฮนโกรธมากบอกเลยแล้วก็โพสต์ด่าใน
โดนสิครับ
IG Story เนี่ยบอกว่า
ดัมเลยดัมเลยอ่ะ
<laughs> ดู
DUMB เลย
ไม่กล้าแปลเลยอะ
โอ้นี่เราต้องเบอร์ไว้เลยนะ
นะคะ นะบอกแบบเนี่ยก็เอาง่ายๆคือแบบ แกมันน่ารังเกียจฉันละอายความคิดความเป็นเหตุเป็นผลของแกจริงๆที่เหลือไม่แปลแล้วกันนะ
ดัมใช้เนี่ยมันแปลว่าอะไรอ่ะ
แบบ
ไอ้งั่งได้ไหม
ไอ้งั่ง
เอาออฟยมเมาส์
เลิกพูดเรื่องของได้แล้ว
เก็บปากของแกไปเรียกชื่อคนอื่น
ต้องใส่อารมณ์ให้สมกับตัวหนังสือที่แสดงออกมา
ไม่แล้วโอซิมเฮนแกเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วด้วยไง แกก็จัดดิ
เรียบร้อย
นี่จริงๆนี่เผลอๆเนี่ยทะเลาะกันด้วยนะกับควิชานะเพราะเขาเป็นเพื่อนซีกันเขาก็คงบอกว่าบอกเอเจนต์เองอะเงียบปากไปเถอะ
เอาจริงเพื่อน
เพราะอยู่ดีๆมายุ่งอะไรอะ
อันนี้คิดว่าน่าจะด่าเพื่อนด้วยแต่แบบไม่อยากเป็นประเด็นเลยด่าเอเจนต์แทน
ใช่บอกเฮ้ยเอเจนต์มาพูดอย่างนี้มันไม่ใช่
แต่เอาจริงจะด่าเพื่อนก็ไม่ถูกนะเอเจนต์ก็คือเอเจนต์อะ
งานเขาไง ไม่ก็บอกเพื่อนให้ไปบอกกับเอเจนต์
อ๋อโอเค <laughs> ได้
<laughs> เออ
นะอ่ะก็ส่วนทางด้านของเอเจนต์ของโอซิมเพนก็โมโหเหมือนกันบอกว่าเนี่ย
เหรอ
คือ ใช่แล้วโพสแล้วด่ากันทางไหนรู้ป่ะด่ากันใน social media นั่นแหละ
<laughs> เก่งกับตัวหนังสือคีย์บอร์ดเหรอ
ดีจังเลยก็บอกว่าเนี่ยมัน้ไม่ควรมายุ่งเรื่องของคนอื่น
โอ เออ
คุณจะต้องใส่ใจงานของตัวเองแล้วก็หัดเคารพงานของคนอื่นแต่อันนี้ก็จริงนะ
อืม ครับ
ไม่ควรจะไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอันนี้เป็นเรื่องที่จริงคุณผู้ชม
นักข่าวเก่งไง ไปถาม
นะคะ
อืม
แล้วก็เนี่ยคือแบบเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องถูกต้องหรอกที่คุณจะมา พูดเรื่องอนาคตนักเตะคนอื่น
อืม
สิ่งนี้มันสร้างปัญหาและความเข้าใจผิดอันใหญ่หลวงหากแบบคุณพูดไปในทางที่มันเข้าใจได้ไปในทางที่ไม่ดีเช่นอย่างโอซิมเฮนจะไปซาอุดีโปรลีกอยู่แล้วนักข่าวไปเขียนเงี้ย
อืม อืม
ก็คนอาจจะด่าว่าเอ้าก็เห็นแก่เงินนี่หรืออะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหม
ใช่
เป็นประเด็นกันไปเพราะฉะนั้น
โอซิมเฮนพูดตรงๆเลยอ๋อผมอยากเล่นพรีเมียร์
<laughs>
<laughs> บอกไปเลยอาร์เซนอลหรือเปล่าหรือเชลซีนะ
นะคะโอ้ก็ตีกันอีกแล้วนี่ก็เป็น
เอาสักที มหากาพย์จริงๆมันเป็นข่าวกับแมนยูตั้งแต่ก่อน
<laughs>
รัสฮอยลุนอีก
ใช่อุ้ยเป็นข่าวกับหลายทีม
ครับ
มีอาร์เซนอลได้ปะรู้สึก
ใช่อาร์เซนอลเนี่ยแหละกับเชลซีเลย
นะคะ
ครับ